YouTube ของของลุงลุงพลนะคะแล้วก็ให้ เอฟ ซี หรือสมา เอฟ ซี ของลุงพลนะคะทำบุญร่วมกันนะคะอ่าหนึ่งในนั้นก็มีหนึ่งในไทยชาแนลและก็มีทุกๆท่านนะคะที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลวันนี้ที่เข้าไปฟังเนาะนะคะก็ได้ทำบุญร่วมกันอันนี้ก็อ่ารู้สึกว่าหนึ่งก็ทำบุญร่วมแล้วก็สักพักก็ลงไลฟ์ประมาณเกือบชั่วโมงนะคะเรื่องการทำบุญนะคะเราทำบุญร่วมกันเยอะนะคะจากที่ดูก็ เอฟ ซี ตอบรับกลับมานะคะตอบรับกลับมาเหมือนเดิมก็ พากันช่วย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 ทำบุญนะคะเพราะว่าเอาไปเลี้ยง ลูกนะคะ อาหารเด็กกำพร้านะคะที่ที่วัดเขาเลี้ยงอยู่เก้าร้อยคนนะคะเก้าร้อยชีวิตเนาะที่ที่วัดเขารับเลี้ยงอยู่นะคะก็มีทั้งทนายพระอ่า อ่าหลวงพี่ทนายที่ท่านไปบวชนะคะแล้วก็ทำทำร่วมกันทั้งทั้งของเพจของเขาก็เลยให้ เอฟ ซี ของลุงพลเนี่ยนะคะพรุ่งนี้เขาจะปิดนะคะปิดอ่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายไม่มีแล้วนะคะวันนี้ไม่มีแล้วนะคะก็คือวันนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้ไม่โอนไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็ปิดคงปิดตั้งตอนตอนเที่ยงแล้วนะคะจากที่ดูนะคะแล้วก็มันก็มีประเด็นนะคะอันนี้หนึ่งก็พูดตามประเด็นนะเพราะว่าอ่า เราก็รู้นะคะว่ามันเป็นบัญชีของวัดเนาะนะคะอ่าแกแกอ่ะตอนเนี้ยพอหลังจากที่แกลงปุ๊บมีช่องต่างๆเอามาหยิบนะคะว่าลุงพลเปิดรับบริจาคอีกแล้วนะคะ เป็นเนื้อหาประเด็นที่ว่าก็ต้องต้องคิดอยู่ที่แรกว่าอาจต้องมีใครมาทำคอนเทนต์นี่แน่สรุปแล้วลงยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยนะคะทุกช่องเลยนะคะรีบพูดเลยว่าลุงพลเปิดรับสมัครหากินทางเงินบริจาคอีกแล้วนะคะนะคะวันนี้ก็เลย ช่องที่เอามาทำเนาะนะคะ คือคุณยังไม่รู้เนื้อหาเลยนะคะยังไม่รู้เนื้อหาเลยว่าบัญชีที่เขาขึ้นนะคะก็มันตรงที่ลุงพลเขาไม่ได้เขียนวัดนะคะแต่ว่า อ่าคนที่เอาไปทำคอนเทนต์นะคะไปทำคอนเทนต์เลยว่าลุงพลหากินกับเงินบริจาคอีกแล้วนะคะมีมีอยู่หลายช่องเนาะวันนี้เนาะที่ที่หนึ่งติดตามนะคะแล้วก็ดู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 ว่าจะต้องทำจะต้องทำคอนเทนต์เรื่องนะคะก็ พูดจริงๆว่ายังยังไม่ทันยังไม่ทันได้ลงไลฟ์ยังไม่ทันหายหายที่ว่าลงไปเลยนะคะทุกช่องก็มาถล่มแล้วนะคะเอาข่าวมาถล่มแล้วนะคะช่วงช่วงเช้าถล่มเรื่องเงินบริจาคนะคะหนึ่งดูนะคะถล่มเรื่องเงินบริจาคคิดว่านะคะทุกคนนะคะคุณจะทำคอนเทนต์นะ ลุงพลน่ะ เป็นคนดีนะคะทำคอนเทนต์ให้คุณเอาไปทำเป็นหยิบเรื่องทำคอนเทนต์ต่อได้นะคะ อ้าวมันไม่ได้เงียบนะช่องคุณมีงานนะคุณต้องขอบคุณลุงพลนะคะพอลุงพลลงไลฟ์ปุ๊บ ข่าวกระแสกลับมาเลยนะคะว่าลุงพลเปิดรับบริจาคหากินเงินบริจาคอีกแล้วบางช่องลงซักโอ้โหนะคะ แรงนะคะแรงมากนะคะว่าเงินหมดเปิดรับบริจาค เอฟ ซี ทนไม่ได้นะคะมีช่องนึงเนาะไอช่องนี้จะประจำอยู่แล้วเขียนข่าว อ่าบิดเบือนนะคะ ที พี อ่ะช่อง ที พี นะคะเมื่อก่อนเคยโดนอยู่นะคะเคยโดนเคยโดนกระแสโซเชียลไปตีถล่มเขาอยู่นะคะที่เอาไปลงใน Twitter เนาะนะคะว่า อ่าลุงพลเป็นขวัญใจของผู้หญิงที่ทุกคนอยากต้องการสามีนะคะแล้วไปทำคอนเทนต์นะคะมีมีเขาเรียกไปแล้วรอบหนึ่งเนาะอันนี้ช่องนี้นะคะติดตามหาดูได้เลยถ้าไม่เชื่อทุกอย่างกระแส ไม่มีไม่มีข้อมูลจริงนะคะช่องเนี้ยหนึ่งฝากไว้แล้วก็ มาอีกช่องหนึ่งเลยนะคะหาแดกกับเงินนะคะป่วยหาแดกกับเงินบริเปิดรับบริจาคอีกแล้วนะคะอันนี้ช่องไหนก็ไม่รู้ไปหาดูเองที่ขึ้นคอนเทนต์คำว่าป่วยเนาะนะคะไม่มีเยอะหรอกนะคะในช่อง YouTube หนึ่งเป็นช่องใหม่ก็จริงแต่หนึ่งตามทุกช่องเนาะค่ะตองตามทุกช่องเป็นเป็น เอฟ ซี ที่ดันคุณทุกช่องพอคุณคอนเทนต์อะไรปุ๊บมันก็จะมันก็จะเด้งมาเลยนะคะก็ฝากไว้นะคะว่า อ่าลุงพลน่ะทำให้ทำคอนเทนต์ขึ้นมาพวกคุณมีกระแสนะคะเอาไปทำให้ เอฟ ซี พวกคุณเข้าไปดูรีบเข้าไปด่าใหญ่เลยเอาอีกแล้วหาแดก บริจาคเนาะนะคะ เอฟ ซี ของคุณนะคะทั้งที่คุณขึ้นคอนเทนต์คุณไม่บอกเลยว่ามันเป็นบัญชีของวัดนะคะมันเป็นบัญชีของวัดอ่าทุกคนอยากรู้เป็นของวัดไหมอันนี้ขอชมเชยห้องช่องหนึ่งนะคะหนึ่งไม่ทุกช่องขอชมเชยห้องหนึ่งช่องหนึ่งนะคะไปดู เรื่องอ่าวัดนี่แหละทุกคนนะคะ อ่ามีช่องหนึ่งนะคะหนึ่งชื่นชมขอชื่นชมนะคะถึงเราเราเราทำคนคอนเทนต์แต่ชื่นชมเนาะคุณทำคอนเทนต์เก็บลุงพลมาตลอดแต่ว่ามีกระแสเนี้ยเรื่องทำอ่าบริจาคเงินวัดเนี่ยมีคุณคนเดียวที่บอกไม่ก้าวล่วงนะคะคุณรู้ว่าเป็นบัญชีวัด คุณบอกคุณไม่ก้าว เอฟ ซี คุณพยายามบอกให้คุณพูดเรื่องเงินบริจาคแต่คุณไม่พูดคุณดีมาก ช่องคุณโหนะคะโหโหโหนะ โหนกระแสโหนโหนนะคะคุณเป็นคนดีมากในเรื่องอ่าการคุณคุณบอกว่าคุณไม่ก้าวล่วงดีคุณพูดเรื่องอ่าเรื่องเนี้ยคุณบอกว่าคุณเช็คแล้วมันเป็นบัญชีของวัด ไม่ใช่บัญชีของลุงพลไอ้คนที่พูด นะลุงพลเขาจะเอามาใช้ได้ยังไงมันเป็นบัญชีวัดนะคะมันเป็นบัญชีวัดทั้งเพจของของเพจของทนายเขาก็ขึ้นนะคะเปิดรับบริจาคช่วยเหลือเด็กทุกคนเข้าใจไหมคะว่าช่วงนี้ โควิดเราไปไหนไม่ได้นะคะเด็กที่วัดนะคะตอนนี้ไม่ว่าจะพัดอ่า อ่าอ่าวัดที่ทำเราทำเมื่อเช้าทุกวัดนะคะตอนนี้ที่เขารับเลี้ยงรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะตอนนี้ไม่มีใครไปช่วยเหมือนกันนะคะเรามีโอกาสทำบุญนะคะทำบุญเพราะว่าอ่าช่องลุงพลเปิดให้ช่อง เอฟ ซี นะคะถ้าไม่มีลุงพลพวกเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่ามีมีมีช่องที่จะต้องผ่านบัญชีไปช่วยนะคะอ่าเราไม่ได้อยู่ในเฟซไม่ได้อยู่ในกลุ่มเพจต่างๆเราก็ไม่รู้เนาะนะคะเราอยู่ใน YouTube อ่าลุงพลเอามาเปิดมามามาเป็นมามาเปิดให้บริจาคช่วยนะคะในกระแสของเนี่ยเมื่อเช้าจะพูดกระแสของเงินบริจาคก่อนอันนี้เคสหนึ่งเมื่อเช้านะคะเป็นกระแสที่แรงมากตามเพจนะคะทุกช่องขึ้นเลยว่าลุงพลหาเงินบริจาคกับช่องอีกนะคะหนึ่งบอกเลยแล้วก็มา ขึ้นคอนเทนต์ทำใหญ่เลยนะคะ ช่องเราเนี่ยขึ้นคอนเทนต์ใหญ่แต่ขอขอบคุณช่องคุณโหระพานะคะ พูดบอกเลยว่าคุณไม่ก้าวล่วงในเรื่องการที่ทำบุญ คุณรู้ว่าเป็นของวัดนะคะ คุณไม่ก้าวล่วงแต่ เอฟ ซี คุณพยายามจะให้คุณบอกคุยเรื่องอ่าบัญชีอ่าเปิดรับบริจาคนะคะ ว่าลุงพลหากินกับเงินบริจาคอีกแล้วนะคะ ถ้าทุกคนนะรู้นะคะ ว่าบัญชีเป็นของวัด ทุกคนจะไม่พูดอย่างนั้นนะคะแล้วก็มีตัวป่วนนะคะ เมื่อเช้านี่ห้าพันคนที่เข้าไปดูติดตามลุง ไปกดถูกใจลุงไปกดดูลุงอ่าขึ้นคอนเทนต์เนาะคนเข้าไปเยอะนะคะ มีอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะคะ ที่เข้ามาป่วนในในเพจลุงนะคะ ในในในของลุงเนาะแล้วก็บอกโอนเป็นแสนล้านล้านอ่าสิบสิบล้านนะคะ ก็จะโอนเข้าเป็นสิบสิบล้านนะคะ คุณโอนด้วยมโนทิพย์คุณก็ได้บุญทิพย์นะคะ สิ่งที่เขาทำนะถูกต้องแล้วตอนนี้นะคะ ลุงพลทำถูกนะคะ ที่เอามาให้เราช่วยบริจาคช่วยเด็ก เด็ก เด็กกำพร้าที่อุปการะอยู่ในวัดเก้า